สบายดีท่านผู้ชมทุกคนนะอ่าในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการติดตั้ง driver สำหรับ Windows สิบเอ็ด เนาะเมื่อก่อนเราได้สอนติดตั้งอ่า Windows สิบเอ็ด ไปแล้ว แต่หลายคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการติดตั้ง driver เนาะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาสอนติดตั้ง driver อ่า driver ที่เราจะมาติดตั้งนี่มัน support ทุก Windows บ่ว่าจะเป็น เจ็ด เป็น แปด เป็น สิบ หรือว่าเป็น สิบเอ็ด ล่าสุดที่เราจะมาสอนนี่เนาะแล้วก็ support ทุก ซี พี ยู หรือว่าทุกทุกแบบของคอมพิวเตอร์ที่เจ้าติดตั้งอัน Windows สิบเอ็ด เนาะอ่ามาเบิกเนาะก็เดินมาเลยเนาะจะต้องไปดาวน์โหลดไฟล์ก่อนดาวน์โหลด driver ก่อน driver ที่เราจะมาใส่ในมื้อนี้ครับใส่อัน driver patch เนาะพิมพ์เข้าไปใน Google ว่า driver patch เนาะประมาณนี้เนาะ driver patch enter ไปเด้งขึ้นมาประมาณนี้เลือกตัวใดก็ได้ตัวเทิงนี้ driver solution นะมันจะเด้งขึ้นมาบอกว่า driver อ่านเบิกเนาะไปอยากอ่านเนาะเลื่อนลงมา มันก็จะมีบอกอ่าได้บ่ support พวก driver พวกอันนี้เนาะ support ทุกรุ่นเลยเนาะนี่พวก driver ประเภท driver บลูทูธบลูทูธเนาะพวกการ์ดเสียงพวกอ่าโมเด็มพวกหยังต่างๆพวกเว็บแคมทีวีเนาะมอนิเตอร์หยังต่างๆมีครบหมดเนาะแล้วก็การ์ดจอเนาะการ์ดจอมันก็แทบจะทุกรุ่นนั่นแหละเนาะเห็นบ่นี่โอเคส่วนนั้นดาวน์โหลดเนาะดาวน์โหลดแล้วจะเลื่อนขึ้นมาเนาะมันจะมีคำว่านี่เนาะเห็นบ่มันมีจำนวนคนเขา สี่สิบเก้า ล้านเนาะให้จะมาคลิกคำว่ารูปนี้เนาะมันเขียนว่า Other Driver Version เนาะ Driver Patch Version คลิกเข้าไปเด้มันจะมีกันมาให้เราเลือกสามแบบเนาะเจ้าอยากจะดาวน์โหลดแบบใดล่ะอ่า Driver Patch Online Patch Online เนี่ยก็ดาวน์โหลดอ่าไฟล์มันก็คือเจ็ดเมกเจ็ดเมกปุ๊บเนาะเจ้าก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตจะไป run run ในคอมมันก็จะให้เจ้าดาวน์โหลด driver อีกต่างหากอยู่ในคอมของเจ้าเวลาเจ้า run เนาะอันนี้ก็คือสะดวกอีกแบบหนึ่งแล้วก็ยุ่งยากอีกแบบหนึ่งสะดวกสำหรับคนที่มีอินเทอร์เน็ตไวเนาะแล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตแบบออนไลน์ก็คือตัวนี้เนาะส่วนไผที่บ่ค่อยสะดวกแบบนั้นอยากเฉพาะเจาะจงขึ้นมาเล็กๆหน่อยหนึ่งก็คือ Driver Patch แบบ Offline Network คำว่า Driver Patch แบบ Offline Network นี่เราก็บ่แน่ใจว่ามันหมายถึงจังใดเนาะ Offline แบบว่า Network เนาะแต่ว่ามันมีความจุอยู่ที่หกร้อยกว่าเมกเองเนาะฉะนั้นเราบ่แนะนำตัวนี้เนาะเรายังบ่เข้าใจเรายังบ่ได้ลองแต่ว่าในมื้อนี้เราจะมาสอนตัวนี้เนาะเราจะมาดาวน์โหลดแบบ full เลยแบบยี่สิบห้ากิกเนาะอันนี้ก็คือแบบออฟไลน์จะบ่จำเป็นต้องมีอินเทอร์เน็ตถ้าว่าจะโหลดตัวนี้มาปุ๊บแล้วจะบ่บ่จำเป็นต้องมีอินเทอร์เน็ตเจ้าก็สามารถไปติดตั้งได้กับคอมทุกเครื่องที่บ่มีอินเทอร์เน็ตเนาะอันนี้ก็คือเป็นแบบ full แบบยี่สิบห้ากิกก็คือมันมี driver มามาครบแล้วฉะนั้นเวลาจะไปติดตั้งในเครื่องในคอมบ่ว่าจะเป็นคอมเจ้าเองคอมหมู่คอมเพื่อนหรือว่าคอมลูกค้าบ่จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตเพราะว่ามันมี driver อยู่ในตัวของมันอยู่แล้วเนาะฉะนั้นเราจึงคลิกดาวน์โหลดตัวนี้ส่วนของเฮานี่เฮาดาวน์โหลดแล้วแล้วเนาะเอาไปเบิ่งเฮาเก็บไว้อยู่ในไดรฟ์ตัวนี้เนาะ นี่เนาะของเฮาของเฮาก็เป็นตัวนี้เนาะ Driver Patch อ่ามาเบิ่งความจุมันให้บ่ยี่สิบห้ากิกเนาะ ยี่สิบห้าจุดสองก็คือตัวนี้เนาะวิธีการใช้งานก็ง่ายๆเนาะวิธีการใช้งานมันก็คลิกขวาเลือกอ่าตัวนี้ก็ได้ตัวเทิงนี้เนาะอีหยังก็เอิ้นว่าเด้เด้งเข้ามาประมาณนี้ให้เจ้ามาเลือกคำว่า Driver Patch ตัวนี้หรือว่าเขามาเลือกใน Driver นี่ก็ได้เนาะเขามาเบิ่งมันจะมี Driver แต่ละตัวเจ้าอยากเลือกมาติดตั้งเป็นเฉพาะเจาะจงก็ได้คือกันถ้าเจ้าฮู้จักว่าชื่อ Driver แต่ละอย่างอยากมาเลือกเบิ่งในนี้เนาะอันนี้คือ Driver ของอ่ามันบอกพวกแลนพวกหยังต่างๆเห็นบ่ Memsto เนาะมันมีโมเด็มมอนิเตอร์ปรินเตอร์มีครบชุดซาวเนาะมีอยู่ในนี้หมดเนาะหรือว่าใครอยากเลือกโปรแกรมเนาะอยากเลือกเฉพาะโปรแกรมถ้าเจ้าบ่อยากเอา driver จะก็มาเลือกในนี้มันก็มีพวกโปรแกรมแอนตี้ไวรัสพวกอ่า WinZip เซเว่น Zip เนาะพวกอ่า Direct เนาะอย่างต่างๆอยู่ในนี้เป็นโปรแกรมเสริมที่คอมเราต้องการต้องการจะติดตั้งจะก็มาเลือกเบิ่งเนาะพวกโปรแกรมอ่า Port Player Torrent เนาะ TeamViewer มีครบหมดเนาะอยู่ในนี้หมดแต่ว่าเฮาบ่แนะนำพวกโปรแกรมพวกนี้มันหาโหลดได้ตามอินเทอร์เน็ตเนาะแล้วก็ที่สำคัญมันอามันอาจจะเป็นตัวที่เฮ็ดให้คอมเฮาช้าฉะนั้นเราบ่แนะนำแต่ว่าเฮาติดตั้งก็จะติดตั้งพวกอัน Microsoft Visual พวกอันนี้เนาะอย่างเช่นพวกอันนี้ใส่ละนี่พวกนี้ติดตั้งได้เนาะแล้วก็พวก Direct นี่ติดตั้งได้พวกนี้เนาะส่วนพวกโปรแกรมนี่บ่ต้องบ่จำเป็นเนาะบ่จำเป็นเนาะฉะนั้นเรากลับมากลับมามาเลือกคำว่า Driver Patch ตัวนี้เนาะคลิกขวา Run Yes รอนะคลิกโอเคไปเลยนะมันอาจจะมีปัญหาอยู่รอก็จะมาคลิกเลื่อนลงมาคลิกคำว่า Expert Mode บ่คลิกเข้าไปหรือว่าอยากเลือกภาษาก็ได้เนาะในนี้เอาภาษาของเจ้าที่เจ้าต้องการเด้โหมดผู้เชี่ยวชาญคลิกเข้าไปอ่ามันมาในหน้านี้เนาะก็สามารถเบิ่งได้ว่า driver ตัวใดที่เราต้องการมาเลือกในส่วนที่เทิงนี้เมื่อกี้คำว่า driver เนาะแล้วก็ซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์ที่ว่ามันจะติดตั้งลงในคอมของเราเนาะถ้าว่าตัวใดที่เจ้าบ่ต้องการเจ้าก็ติ๊กออกเราบ่เอานะพวกนี้นะบ่สนใจประมาณมันหกคอมพวก search bar นี่พวกมักมีปัญหาหลายคนให้เฮาลบให้เนาะลบบ่เป็น Internet Start นะลบออกให้หมดแล้วก็ Browser ติ๊กออกให้หมดเนาะบ่ต้องเอาโอเคระบบป้องกันความทำความสะอาดหรือว่าแอนตี้ไวรัสเนาะอันนี้ถ้าว่ามันติ๊กอยู่เอาออกเนาะถ้าว่าใครอยากเอาก็เอานี่บ่ว่ากันเนาะถ้าว่าเอาไปแล้วมีปัญหาอะไรจะโทษกันการวิจัยอันนี้มันอาจจะเป็นมันบอกรุ่นซื่อๆเนาะบอกอ่าแต่ละอันนั้นของเรา Driver Patch Driver Patch มันก็จะบอกของเราเนาะดาวน์โหลดนั่นบ่ยี่สิบสี่กิกเนาะถ้าว่าจะติ๊กหมดนี่มันจะดาวน์โหลดยี่สิบสี่กิกฉะนั้นเรามีแล้วเราก็บ่จำเป็นต้องติ๊กติ๊กไปหยังเนาะ เสียเวลา แต่เราจะมาติดตั้งในส่วนของ driver ตัวนี้นะให้บอกยังเหลืออยู่สี่ driver ของเราที่มันขาดหายไปเนาะ หรือว่าจะมาติ๊กเอาทางข้างนี่ก็ได้ นี่ติดตั้งทั้งหมดสี่ก็ได้เนาะเลือกที่ว่ามันเลือกมา auto ให้เรา ดู driver ที่ติดตั้งแล้ว และทางเลือกเนาะ ดูข้อมูลเพิ่มเติมคลิก ถ้าอยากเบิ่ง นี่มันจะบอกมาในนี้เห็นบ่ ฉะนั้นเราอยากจะติดตั้งเราก็ chipset อัน Intel เนาะ แล้วก็ พวกอ่านี่ติ๊กไปเลยก็ได้บ่มีปัญหาหยัง ติ๊กไปตัวที่เราต้องการอ่านเบิ่งดีๆน่าจะต้องเข้าใจเนาะควบคุม Intel อันนี้เป็นอีหยังบ่แน่ใจคือกันเนาะมันก็เขียนบอกทางนี้เด้บ่ มันบอกว่าพวก chipset พวก SATA เนาะ พี ซี ไอ พี ซี แอล อี เนาะแล้วก็ อาร์ เอส ที แล้วก็อ่านเบิ่ง controller อิหยังต่างๆติ๊กไปเลยบ่มีผลหยังดอก บ่ได้เฮ็ดเครื่องจะซ่าดอกนี่มันเป็น chipset เนาะ driver การ์ดจอเนาะ ดี ที เอส การ์ดเสียงแต่นี่เราเคยติดตั้งแล้วนะ แล้วก็ in อุปกรณ์ Wi-Fi in แล้วก็บัดนี้ อันนี้เราก็มีแล้วแต่เราจะติดตั้งให้เบิ่งเนาะ แล้วก็พวกอ่า Microsoft Visual ซี ซี Part Network เนาะพวกนี้เนาะติดตั้งไป โอเคเนาะหลังจากเจ้าติ๊กมาแล้วจะติดตั้งเลยสิบสามอย่างที่เข้าไป แล้วก็รอรอมันติดตั้ง รอนะมันกำลังติดตั้ง นี่สำเร็จแล้วอันนี้มีปัญหา การติดตั้ง อันนี้กำลังรอนะ นี่เนาะหลังจากมันติดตั้งสำเร็จติดตั้ง driver สำเร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาให้ reboot คอม restart พี ซี ของเราเนาะ restart คอมพิวเตอร์คลิก reboot เลยเนาะ เนี่ยเนาะ เรียกกันมาในหน้าจอนี่ที่เรียกว่า complete นะ ปิดไปได้เลยเนาะ เนาะ เราก็จะมีบอกถามนู่นถามนี่เนาะหา driver Windows Check Work Continue Check up Driver Support เนี่ยเอาติดตั้งไปกี่นี่เนาะ Controller และ Sound Card แล้วก็ Controller แล้วก็ Monitor Wi-Fi ส่วน Chipset กับ Controller พวกนี้ Error เลือกซอฟต์แวร์ที่ต้องการถ้าเจ้าอยากจะเอาเนาะซอฟต์แวร์ Unit เนาะ แต่ว่าเราเราจะบ่เลือกเนาะเรา skip ก็เลย Microsoft Visual จะจะติดตั้งเจ้าจะเอาหยังถ้าเจ้ายังบ่มีเนาะ Net Net Framework เนาะแล้วก็ Microsoft Visual ซี ซี แล้วก็ Direct แล้วก็ System Library จะจะเอาก็เอาบ่เอาแล้วก็คลิกข้าม ส่วนอันนี้ไปติดตั้งภายหลังก็ได้เนาะแต่ถ้าว่าใครอยากได้ก็คลิกเอาลองเบิ่งอาจจะคลิกลองเบิ่ง Disable Keep your torrent update อันนี้มันปิดอัปเดตโอเคเนาะเราบ่คลิกเอา อันบัดนี้มานี่มันก็ให้เราเลือกอาจพวกอ่า clean up พวกอ่าโปรแกรมอนามัยเนาะ พวกอัน ต่างๆใครอยากจะเอาก็เอานะอันนี้เราบ่อันนี้สำหรับเราเราบ่มักเนาะเราบ่เอา คลิก skip หรือว่า clean backup หรือว่าบ่ติ๊กออกนะคลิกไป เอาไปยังมันเต็มเครื่อง เด้เนาะ driver แถวที่ตั้งลงไปกี่นี่มีอยู่ในนี้ บ่มีอีหยังหมด จริงๆก็ปิดไปได้เลยเนาะ finish เนาะเห็นบ่ โอเคเนาะอันนี้ก็คือวิธีการติดตั้ง driver ของเรา